มาเบิ่งคาหน้าลุงเหนียว
ฮ้อนหลายกล้วยก็หัก เรื่องข้าผมลงไป โอ้ ใส่น้ำบ่ทัน ปั๊มตัวนี้มันน็อกก่อนซะ
ปั๊มน็อก
เออ น็อก ให้สร้างมันไปสอบมือท่านเดียว
อินทผลัมเป็นจังได๋ โอ้ พู้นบ่
พู้นเด้ พู้นเด้
โอ้ เดี๋ยวยังไปเบิ่งอินทผลัม มาดูโครงการไร่นาสวนผสมอีกที่หนึ่งครับ อยู่เขตบ้านหนองนาหารคือกันนะครับ ตำบลนาซ้อ อำเภอวานรนิวาส จังหวัดสกลนคร โอ้ เกษตรผสมผสานครับ อยู่ท่งไฮ่ท่งนา ข้าวก็หว่านเรียบร้อย มีระบบน้ำอย่างดี นี่ เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมมาเบิ่งกล้วยหอมทอง ปลูกอินทรีย์นะ หวีใหญ่ครับ กล้วยหอมทอง อินทผลัม ป๊าด กำลังออกหมากครับ อินทผลัม ซุมห่อไว้ก็มี อินทผลัม พู้นครับ ทางไป เต็มเลย มีบ่อปลานะครับทางนี้ โอ้ คักๆ ปลาหลายขนาด คักๆ นี่ก็กล้วยหอมครับ หอมทอง อินทผลัม โอ้ หลายๆ ครับ ไร่นาสวนผสม เกษตรผสมผสานครับ เดี๋ยวสิพาท่านผู้ชมไปเบิ่งอินทผลัมกำลังออกลูกอีกต้นหนึ่งครับ กล้วยหอม สอนกล้วยหอม หวียาวขนาดครับ เครือยาวขนาด ประมาณหนึ่งช่วงแขน ยาวลงมาเลยครับ กล้วยหอมทอง หอมเขียวนะครับ กล้วยหอมเขียว นี่อินทผลัมครับ กำลังออกหมากเลย ออก สุดยอด <coughs> อินทผลัม งามงามงาม สุดยอดเลยครับ เต็มเลยครับทั้งผุนคือกัน อินทผลัมกับ กล้วยหอมทอง หอมเขียว คันนาทองคำโอ้บรรยากาศดีครับอยู่ตรงหน้า ตะวันไกลตกดินแล้ว สุดยอดสุดยอด เดี๋ยวจักหน่อยสิพาไป คุยกับเจ้าของเพิ่นครับ จดเลย บรรยากาศดีครับ โอ้ ไร่นาสวนผสมเกษตรผสมผสานครับเนี่ยอันนี้เป็นที่นาครับ ตรงคันนานี่เพิ่นจะปลูก พวกอินทผลัมสลับกับกล้วยหอมครับ กำลังออกผลนะครับโอ้ดีดีดี มีบ่อปลามีอะไร เกษตรผสมผสานเนาะ งามครับงาม อันนี้เป็น ชมพู่บ่ครับอ๋อ ชมพู่นี่ใบมีแต่ นอนกินแค่นี้ คันนาทองคำ นี่เป็น มะยงชิด มีแต่ห้อยแมงกินฮะ ยงชิด มะม่วง ข่า อันนี้ไม่ยังลุงเหนียวเนี่ยไม่ยังนี่
ฮะ
มะยงชิดหรือยังนี่ครับเนี่ย
เออ
ออกหมากไปเคยออกมาแล้วบ่
ไม่กินแล้ว
ดี
ไอ้ต้นละกิโลฝาย
ปลา
เออ
นี่อันนี้ก็กล้วย
ยินข่าวว่าสิมาอยู่ว่าคือบ่มาช่วงนี้เนาะ
มะยงชิด หวานบ่หวานขนาดบ่
หวานกรอบเลยพันนี่ฮะ
นี่หอม
แต่ว่าบ่ได้เอาน้ำนี่นี่เอามาจาก โทรศัพท์ซื้อมาจากไสบุญตลกบุรีบ่คือไส
อันนี้หอมทองหรือหอมเขียวนี่
อันนี้หอมเขียว
หอมเขียวโอ้ โหมีแต่มี
นี่แหละว่าคันน้ำบ่พอมันนี่หักลงทีเหลืองคม
ครับ
น้ำบ่พอนี่ คือเฮาบ่ได้เปิดน้ำใส่ไงช่วงนี้ปัดไปตกกาพุ่น
ครับ ครับ
มันสิเป็นแบบนี้
น้ำบ่พอสิหัก แต่กระซุกอยู่แมันบ่
มันสิหักพอเลย
มัน
สิตัดไปบ่ม ได้อยู่ดิ มันเริ่ม
ไออินทผลัมนี่จักปีแล้วครับ
อันนี้
อินทผลัมทั้งพุ่น
อินทผลัมนี่
ได้จักปี
นี่แหละปีที่ 6 กำลังจัดระบบให้มันใหม่อยู่นี่
ปีที่หก มันอ อกแต่จักปีออกหมาก
ออกมาตั้งปีที่2
ปีสองโอ้ สบาย
ปีที่สองมันสิเริ่มมีมาเลย
อืม
แล้วมันสิมีของข่อยมันสิมีหลายพันธุ์อยู่นี่
ครับ
มีแลกนัวมี บะฮี่ มีบะฮี่แดงอยู่สองสามต้น
พันธุ์ใดแซ่บ ปกติเขานิยมพันธุ์ใด
สู้บะฮี่แดงบ่ได้
บ่
รสชาติมันจะดีกว่ากันเลย
ลูกแดง
เออ ว่าขายกับแพงกว่าหมู่
ๆอันลูกสีแดง
อ่ะ
อันลูกสีเหลืองเนี่ยพันธุ์หยังก็
มันมีบะฮี่ มีแลกนัวลูกสีเหลืองคือกัน
อืม
สีม่วงอันมันมีแลกนัวของสีม่วงอยู่
ครับ
จักต้นหมู่นี่อยู่สามสี่ต้นนี่แหละในนี้
มีทั้งหมดจักต้นนี่ตอนนี้
ทั้งหมดอยู่นี่ประมาณ 70 ถึง 80 ต้นโน่นนะครับ
อืม
อยู่สูงเขา
ครับ
เราเมืองว่ามันสิบ่เป็น
บาดาลนี่จักเม็ดนี่บาดาลนี่
50 เมตร
น้ำมีจักเม็ดน้ำลึกค่อน50พุ่นบ่
น้ำมัน
ระดับน้ำมันประมาณ
ระดับน้ำอีหลีมันอยู่แค่ลงไปแค่ 3 เมตร
อ๋อ
เพราะว่าอยู่นี่มันได้
ครับ
ทุกเดือนนั่นได้เด้
ครับ
ตั้งแต่เปิดห้วยนี่ผมเปิดห้วยเอาเองนี่
อืม
ผมลงทุนไปเองเขาว่าผมเป็นพี่บ้า
น้ำมันขึ้นมาตื้นขึ้นมาบ่
น้องน้ำหนองม่วงมีเลยผมนี่
อืม
น้ำหนองม่วงมัน700 กว่าไร่เอา 700 กว่าไร่นี่คือเดี๋ยวนี้ผมใส่อยู่ผู้เดียว
ครับ โอ้อันนี้ยังน้ำดอกไม้ป่ะนี่ ครับโอ้น้ำดอกไม้สีทอง ม่วงน้ำดอกไม้สีทอง หน่วยงาม โอ้อากาศดีครับ นี่ อันนี้ยังครับเนี่ย
เอาคุณสีนี่
อืม
สีบางเด้รสชาติมันดีเด้นี่
พันธุ์ยังเกาะ
บางคุณสี
บางขุนศรีมันเป็นมะม่วงมันหรือมะม่วง
จากกรุงเทพฯมาเลย
กินสุกหรือกินดิบ
ส่วนมากเขากินดิบเด้
อ๋อคืออัน
สุกบ่อยาก
คือเขียวเสวยนี่ติกินมันกินมัน
รสชาติอะดีกว่าเด้
อืม
ดีกว่าเขียวเสวยเด้
บางขุนศรี
เราแม่นี่มีก็มี
ครับ เดี๋ยวเราลองกันนะ
มันสิแซ่บกว่ากันหรือว่า
มัน
น้อยหูจักรถโอ้ยหลุมลงมานี่มันหมดบานนี่ว่า
<laughs>
รสชาติมันจะดีกว่าหมูมัน ต้มเป็นปีนี้ ตัวนึงมันต้องมันว่านี่เป็น เห็นเขาขายมันรถไฟ
อืม
ที่แรก
ได้เม็ดมาเตี่ยหรือกิ่งต้น
เออไปเอาเม็ดนั่นน่ะไปได้เม็ดอยู่หลังบ้านเช่าของเขาน่ะน้อง
อืม
ของยายอามา
ซิม บางขุนศรีมะม่วงมันครับ กรอบหวาน
รสชาติดี
รสชาติดีกว่ากล้วยเขียวเสวยครับ มันออกหวาน หวานแบบเย็นๆ เนาะ
เออ มันรสชาติมันดีไป บอกง่ายๆ ไป
ครับ ครับ
แบบใด คือกันกับมะยงชิดนั่น พันธุ์นี้นี่ ลองมาหมดแล้วของเขาบ่สู้
ครับ เอิ้นพันธุ์หยัง พันธุ์หยัง มะยงชิดพันธุ์หยัง
มะยงชิดอันนี้เอามา เขาเอามาแต่สุโขทัย รสชาติมันดีกว่ากัน
หน่วยใหญ่ปะ ลูกมัน
ห่วย
ส่ำไข่ไก่ผม
ประมาณนั้นแหละ รสชาติมัน โอ้ มันจังได๋ล่ะ มันกินติดปากติดคอ คือมันหอม เป็นจังไดอยู่นะ
แซ่บครับ กรอบ
หายากอยู่พันธุ์นี้ ครับ มันจะสูญพันธุ์
ว่านี่ปลูกจากเม็ด
จากเม็ด
อ้าว มันกับต้นบ่สูงเลยอะ ขนาดจากเม็ด
บ่บังคับมันไว้อยู่
บ่
ถ้ามันสูงหลายก็ตัดลง
แซ่บกว่าเขียวเสวยครับ มันออกติดหวานหลายกว่าเนาะ ติดหวานแบบเย็นๆ
ว่าหนูจักมันกลับขึ้นมาก่อน
<laughs> เดี๋ยวสิให้เพิ่นซิม แซ่บๆ ครับ
เอาเดี๋ยวถ่ายอยู่นี่เด้อ
ครับ ครับ
ไปเอากล้วยอยู่นี่